สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวค่ะ ซึ่งนั่นก็คือดาวพระพฤหัสนั่นเองค่ะ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่นะคะ ซึ่งจะทำการโคจรโยกย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมค่ะ ในช่วงก่อนหน้านี้นั้นดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรร่วมกันกับดาวพระเสาร์ทำให้ทุกๆลัคนาราศีเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อดาวใหญ่สองดวงได้โคจรมาอยู่ด้วยกันมาเจอกันนะคะ อย่างดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์แล้วย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงกับทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะ แต่ในครั้งนี้นะคะ ดาวพระพฤหัสจะโคจรแยกออกจากดาวพระเสาร์ค่ะ ความคืบหน้าความรุ่งเรืองความก้าวหน้าต่างๆจะบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะดาวพระพฤหัสก็จะทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ดาวพระเสาร์ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ นี่ถือว่าเป็นจังหวะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นต่อทุกๆลัคนาราศี เราจะมาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยนะคะว่าในจังหวะที่ดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ได้ทำการย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ สมัยต้องขออธิบายก่อนว่าดาวพระพฤหัสนั้น ถือเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณค่ะ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมนั่นก็คือเข้าสู่เรือนพันธุของชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะคะ และจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ แปด เมษายน ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า กินระยะเวลาประมาณ ห้า เดือนค่ะ พันธุหมายถึงอะไร พันธุหมายถึงทรัพย์สิน หมายถึงอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดินคอนโด หมายถึงครอบครัว ญาติพี่น้องประมาณนี้นะคะ และพันธุยังหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยค่ะ การที่ดาวพระพฤหัสดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ ได้โคจรมาที่เรือนพันธุในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสดี ถือเป็นโอกาสทองของชาวลัคนาราศีพิจิกเลย ก็ว่าได้ค่ะ คุณจะมีการผลิดอกออกผลอะไรที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้ อะไรที่เคยลงทุนลงแรง อะไรที่เคยพยายามหรือเต็มที่มาก่อนหน้านี้ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการผลิดอกออกผล คุณจะได้อิ่มเอมใจ คุณจะมีความปิติยินดีเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำนั่นเองค่ะ การเงินดีมากขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าการมาของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้ จะให้คุณแก่ดวงชะตาต่อชาวลัคนาราศีพิจิก อย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ ใครเจอกับปัญหา ใครเจอกับความติดขัด จะค่อยๆเบาบางทุเลาลง เกิดการคลี่คลายปัญหาต่างๆนานาได้ และมีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้น ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับวิชาการ เป็นครูอาจารย์ เป็นแพทย์พยาบาลวิศวกรนะคะ นักวิชาการต่างๆจะมีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาค่ะ คนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนดี เพื่อนร่วมงานดี คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดี เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความเมตตา มีความเอ็นดู คุณจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนั่นเองค่ะ ถือเป็นจังหวะที่ดีต่อชาวลัคนาราศีพิจิกไม่พอเท่านั้น คุณจะได้เอาตัวเองไปอยู่ใกล้กับคนที่เขามีความรู้ ไปอยู่ใกล้กับคนที่เขามีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง ในด้านที่คุณอยากจะศึกษาหาความรู้เพิ่มค่ะ อย่างเช่นอะไร บางคนชื่นชอบการลงทุน บางคนชื่นชอบการเทรดต่างๆ คุณอาจจะได้มีการนำพาตัวเองไปเรียนรู้ ไปต่อยอด ไปพัฒนา ไปเพิ่มทักษะให้กับตัวเองในด้านนั้นๆ แล้วไปเจอกับคนที่รู้จริง ไปเจอกับกูรูที่เขาสามารถที่จะแนะนำคุณได้บอกกล่าวคุณได้ประมาณนี้เลยนะคะ เรื่องการเงินดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะดาวการเงินดาวพระพฤหัสดวงนี้ได้โคจรเดินหน้าอย่างเต็มที่ ชาวลัคนาราศีพิจิกคุณสามารถที่จะลงทุนได้ ต่อยอดได้นะคะ จะทำให้การเงินการงานของคุณเดินหน้าอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เรียกได้ว่าเป็นจังหวะฟ้าเปิดของชาวลัคนาราศีพิจิกเลยก็ว่าได้ค่ะ พอในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ดาวการเงินดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะดีต่อเนื่องสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเลยนะคะ และจะดีกว่าครั้งนี้ ดีกว่าครั้งที่ เอ่อ แปด พฤศจิกายนครั้งนี้อีกนะคะ ต้องบอกว่าคุณจะต้องเริ่มต้น แปด พฤศจิกายนที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ คุณจะต้องเริ่มต้นทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณด้วย ใครจะก่อเกิดสิ่งใหม่ ใครมีไอเดีย ใครอยากจะริเริ่มงานใหม่ หรือบางคนทำงานประจำอยากจะหาอาชีพเสริมจ็อบเสริมทำควบคู่ไปกับงานประจำ เริ่มได้เลยค่ะ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีจริงๆเลยนะคะ คุณจะได้รับผลบวกจากดาวอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำอะไรเลย ในเวลานี้นะคะการที่จะได้รับผลบวกมันจะได้รับมาได้อย่างไรคะ ดาวชอบคนที่ลงมือทำ ดาวชอบคนที่มีความตั้งใจจริงนั่นเองค่ะ ดาวต่างๆถึงจะส่งผลดีๆให้กับบุคคลนั้นๆได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ เมื่อคุณได้ยินได้ฟังแบบนี้แล้วปรับเปลี่ยนนะคะ บุกเบิก ฮึดสู้ ทำสิ่งที่คุณอยากจะทำให้เต็มที่ ทำสิ่งที่คุณได้ทำอยู่ให้เต็มร้อยเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องรู้ว่าดาวพระราหูอยู่ในตำแหน่งเล็งลัคนาของคุณอยู่นะ อยู่ในตำแหน่งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนปี หกสาม แล้วนะคะ ในขณะนี้เวลานี้ดาวพระราหูก็ยังทำมุมเล็งอยู่ การที่มีดาวพระราหูเล็งอยู่แบบนี้ มีทั้งสุข มีทั้งทุกข์เกิดขึ้นสลับกันไปสำหรับชาวพิจิกค่ะ ไม่ได้หมายความว่าความทุกข์จะไม่มีเลยสุขตลอดเลย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ มีปัญหาเกิดขึ้นมีเรื่องราวอึดอัดใจเกิดขึ้น มีความเครียดเกิดขึ้น มีเรื่องที่คุณจะต้องสะสางจัดการ มีปัญหาเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือคนรอบข้างเข้ามา มีคนติฉินนินทาเกิดขึ้นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นมันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะเอาใจไปคิดเรื่องเหล่านั้นมากเกินไป หรือคุณจะปล่อยวางบ้าง แล้วเอาเวลาไปทำในสิ่งที่ควรทำหรือเปล่า ชาวพิจิกบางคนไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้นะคะ ใครอยากจะพูดอะไร ใครอยากจะคิดอะไรปล่อยเขา เพราะเราไม่สามารถที่จะไปห้ามคำพูดหรือความคิดเขาได้ คุณก็ทำหน้าที่ของคุณ ทำงานของคุณ ก่อเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวคุณ นี่ค่ะ คุณต้องปฏิบัติตัวแบบนี้สำหรับชาวพิจิกนะ และไม่พอเท่านั้นนะ ในช่วง ห้า เดือนตรงนี้ บางคนอาจจะเกิดขึ้นกับคุณเร็ว หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณช้าก็ได้นะ ชาวพิจิกมีเกณฑ์ได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ อาจจะมีการซื้อ เอ่อ ซื้อขาย อาจจะมีการซ่อมแซม ปรับปรุงต่อเติม เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกได้สร้างเนื้อสร้างตัว บางคนได้แต่งงานแต่งการ บางคนสร้างครอบครัว ประมาณนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะได้ซื้อของที่มีมูลค่า มาครอบครอง เป็นของที่คุณเล็งไว้นานแล้ว เป็นของที่คุณอยากได้มาตั้งนานแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการซื้อของขวัญให้กับตัวเองนะ และมันยังหมายถึงการใช้จ่ายเงินที่ค่อนข้างเยอะด้วยในช่วง ห้า เดือนตรงนี้ ต้องวางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีนะคะ ระมัดระวังอย่าให้ใครหยิบยืม และระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกง ในช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะหยิบยืมใคร ไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืม มีเกณฑ์ที่จะมีคนผิดคำพูดกับคุณ ผิดสัญญงสัญญากับคุณค่ะ รวมถึงการเซ็นเอกสารสัญญงสัญญาต่างๆ การค้ำประกันต่างๆ จะต้องทำด้วยความระมัดระวังและรอบคอบค่ะ เรื่องของอุบัติเหตุและสุขภาพ ระมัดระวังของแหลม ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลื่นล้มหกล้ม หรืออุบัติเหตุทางการเดินทางต่างๆ นานา เตือนกันไว้นะ จะไปไหนมาไหนเช็ครถเช็คราให้ดีค่ะ ส่วนความรักความสัมพันธ์นะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเสน่ห์ดึงดูด มีเพศตรงข้ามเข้ามาสนใจคุณ มีคนเข้ามาชอบคุณ มีเพื่อนๆหรือญาติๆแนะนำบางคนให้คุณรู้จัก ได้สานต่อได้เริ่มความสัมพันธ์กับใครบางคน และมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่มีตำหนิด้วย ตำหนิหมายถึงเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือเขาอาจจะเพิ่งโสดเลย เพิ่งเลิกกับแฟนมาเลย แบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ